กลับมากับไมค์หมดหนี้ครับคุณผู้ชมครับต่อจากนี้จะเป็นหน้าที่ของอีกหนึ่งคนสู้ชีวิตบนเวทีชีวิตแห่งนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับป้าประดิษฐ์จากสุพรรณบุรีครับ ไหวไหมได้นะ ป้าประดิษฐ์มาจากสุพรรณบุรี
มาจากป้าประดิษฐ์มาจากสุพรรณบุรี
จ้ามาจากอำเภออะไรจ้า
บางปลาม้า
ปางปลาม้า
จ้ะ
อ๋อมีปลาม้าเยอะไหม
เยอะจ้ะ
สองตัวถึงไหม เอ้าวันนี้คุยเรื่องการหาปลา
โอ้ย คุยเรื่องชีวิต
ชีวิตดีกว่า ผู้หญิงคนนี้นะครับเขาไม่ได้มาเพื่อหมดหนี้ให้กับตัวเอง แต่เขามาเพื่อที่จะหมดหนี้ให้กับคนที่เขารัก และเขารู้สึกว่าเขารักคนคนนี้มากที่สุดในชีวิต ไปชมครับ
สวัสดีป้าชื่อ ประดิษฐ์ อายุ63ปี
ทุกวันนี้คุณป้าประดิษฐ์อาศัยอยู่กับใครครับคุณป้า
อยู่กับสามี แล้วก็ลูก3คนสามีก็ทำไร่ทำนาด้วยกัน แล้วก็ลูกก็ไป ทำงานกรุงเทพกัน
แล้วปัจจุบันเนี้ยป้าประดิษฐ์เนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับ
หัวใจเต้นผิดจังหวะ อายุป้าประมาณ49ไม่ถึง50เดียวนะที่จำได้นะ มันเริ่มแล้วเต้นตึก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 ไปโรงพยาบาล หมอก็ให้ยามากิน เราก็มาปกตินี่แหละพอมันบดมันจะเป็นขึ้นเลย มันจะติ๊ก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 รัวขึ้นเลยอ่ะ รักษาไม่ให้อ่ะ
ทำไมป้าประดิษฐ์ถึงอยากใช้หนี้ให้พี่ชายครับ
เพราะเป็นห่วงอยากให้เขาหลุดหนี้เขาจะได้สบายเพราะว่าเขาไม่ ทุกวันนี้เขาก็เป็นโรครอดแอดแอดทำอะไรไม่ไหว คืออยากจะช่วยเขาว่าป้านี่เป็นหนี้อยู่แต่ป้าก็ไม่เดือดร้อนอ่ะคือมันไปรอดแต่พี่ชายนะไปไม่รอดเพราะว่าเขาก็แค่ทำเตียงนี่มันนานจะได้สักตัวนึง หลายๆจ่ายไอ้เป็นหนี้เนี่ยดอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มันไม่ทันกันแล้ว มันไม่ ได้แล้วอ่ะ
หนี้สินพี่ชายป้าเป็นไงบ้างครับ
เขาเอาที่ไปจำนำ พอเรารู้เอาที่ไปจำนำ ก็ไม่มีดอกส่งอะ ค่ายที่ไปมันก็ยังไม่หมดนะนี่
ตอนนี้พี่ชายป้าเป็น โรคอะไรบ้างครับ
เป็นโรคหอบแล้วก็เบาหวาน เป็นสองอย่าง เป็นตั้งแต่เด็กเลย ต้องพ่นยาอยู่ตลอด แล้วดูแลเขาเวลาเขาไม่สบายนะ นี่พอแยกกันมาแล้วมันไกลกันหน่อยอะ รู้สึกสงสารนะ รู้สึกสงสารน่ะ มันก็รักเหมือนแบบเหมือนเขาเป็นพ่อเป็นแม่เลยนะพี่ชายเนี่ย คือรักเขา มาก คือพ่อเขา ไปมีไม่มีแม่เล็ก ก็เหมือนพี่ชายเป็นพ่อ ประทับใจตอนที่ว่าป้า เจ็บอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมัน ไม่รอดแล้วอะฉีดยาก็หัวใจมันก็ไม่หยุด พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยชาวบ้านเขาก็ลือกันบอกว่าฉันจะตายแล้ว ตอนนี้เขาก็มาวิ่งมาบอกพี่ชายว่าดิดมันจะตายแล้วดาว ฉันก็นอนก็แมบก็แมบ ไอพี่ชายก็ถามว่าเป็นอะไรมั้งเราก็ ในนาทีนั้น ป้าร้องไห้ พูดไม่ออกเห็นพี่ชายมันดีใจอะ เมื่อเราว่าเราจะตายแล้ว ได้เห็นพี่ชาย ไอพี่ชายก็เขาก็ร้องไห้ ป้าก็ ไอพี่ชายก็บอกว่าเดี๋ยวกูวิ่งไปเอายาลมมาให้มึงกิน เอายาไปให้กินเขาก็มาป้าก็ดีขึ้น ในนาทีนั้นป้าก็โอ้ฉันรอดตายแล้ว ฉันกินยาลมแกดีขึ้นแหละ นั่นแหละประทับใจมากเลยที่ว่า ป้ารอดตายเพราะว่า พี่ชายจริงๆ ก็จะบอกกับเขาว่าป้ารักเขามากฉันถ้าพี่ดาวฉันจะไปร้องเพลงใหม่หมดนี้ให้ เราจะมีดวงไหมจะติดต่อเขาได้ไหม แต่ป้าก็เหมือนป้าจะมีบุญนะลูกป้าทำบุญมา อยากให้พี่ชายหลุดหนี้ เพราะป้ารักพี่ชายคนนี้มากถ้าเข้าหลุดหนี้ก้อนนี้ เขาก็จะสบายขึ้น เพราะว่าเขาไม่มีหนี้แล้วเขาก็จะพ้นทุกข์ แล้วป้าก็ จะหมดทุกข์ไปด้วยกันนั่นแหละเพราะเครียดเรื่องเนี้ย มันอยู่ในใจตลอดเลย
คือที่พูดแล้วมันเห็นนะ ก็เหมือนพ่อคนหนึ่งอะพอพ่อไม่อยู่พ่อไปมีเมียใหม่ กลับมาก็ได้แต่อาละวาดแล้วก็ ลูกๆก็โดนตีไป แล้วพ่อเบื่อพ่อก็ไปใหม่ ไม่มีตัวอย่างที่ดีเลย แต่ผู้ชายคนนี้คอยดูแลน้อง ภาพจำเหล่านี้มันยังอยู่ในใจของป้าประดิษฐ์ตลอด
ใช่
คือเป็นพี่ชายที่แสนดี ตอนเด็กๆเขาดูแลป้าประดิษฐ์ยังไงฮะ
ดูแลดีจ้ะ
พา
ไม่ทะเลาะกันดูแลดีรักใคร่กันดี
ไปโรงเรียนเราก็ไปด้วยกันพาไปโรงเรียน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วยิ่งประทับใจมากๆเห็นเล่าแล้วตอนนั้นคือรู้สึกว่ามันอึดอัดมากมันจะไม่ไหวแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ไหวแล้ว
คือมันเหมือนว่าคือเราไปรักษาหัวใจมาแล้ว
ใช่
ก็คือไปจี้เขาเรียกจี้โดยใช้
จี้
การกระตุ้นเนี่ย
จ้ะ
ด้วยไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ก็คือเมื่อทำการกระตุ้นเนี่ยจริงๆแล้วปกติแล้วมันจะดีขึ้นแล้ว
ก็
ถ้าคนทั่วไปก็จะครั้งหนึ่งก็
ให้
หาย
ที่ไปท่ามก็ที่คนที่เป็นด้วยกันไปเจอเนี่ยท่ามเขาบอกเขาให้ แต่ฉันทำไมไม่ให้ เวรกรรม
ไม่หายด้วยการกระตุ้น
ไม่ให้
พอเริ่มมีอาการปุ๊บทีเนี้ยเหมือนแบบไม่รอดแน่หายใจไม่ออก
จ้ะ
คนอื่นช่วยอะไรทำยังไง
ไม่ได้ไม่มีใครช่วยได้เลย
หายใจไม่ทัน
พอเล่นไอ้พอเต้นนานๆเนี่ยต้องให้ใจทางปาก
โอ้
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
แล้วอยู่ๆพี่ชายก็มา
พี่ชายมาก็ไม่ได้
พอพี่ชายมาเท่านั้นแหละรู้สึกมันความรู้สึก
ก็ยังรู้สึกเขาถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่ไหวแล้ว ก็บอกเขาว่าไม่ไหวแล้ว แต่เขาก็นึกยังไงไม่รู้บอกเดี๋ยวไปเอายาลมพักบ้านมาให้กิน
ครับเนี่ยก็ประมาณนั้นมาถึงก็ชงให้กินหรือกรอกกิน
เป็นครับให้เป็นครับ
ชงใช่ไหม
ชงน้ำร้อน
ชงน้ำร้อนปุ๊บทำไมตอนนั้นถึงไปเอายาลมยาหอม
จ้ะ
ก็มัน ยังไงล่ะก็ไม่มีทางไหนแล้ว ก็นอนกับแมบกับแมบก็นึกขึ้นได้ว่าลองเอายาลมมาให้กิน ก็แค่นั้นแหละครับ
แล้วพอกินยาลมเข้าเท่านั้นแหละ จากที่มันเต้นฟุบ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  มันดีขึ้นเลย
มันก็ค่อยๆเต้นเบาเบาเบาลงก็หยุด
มันเหมือนถ้าจะเต้นเร็วแบบนั้นคือเราวิ่ง เห็นไหมเราวิ่งแล้วเราเหนื่อยสุดๆแล้วเราจะเป็นลมอ่ะท้ายที่สุดอ่ะเพราะมันสูบฉีดเร็วเกินไปแล้วร่างกายมันรับไม่ได้มันก็จะโอ้ยไม่ไหวจะหน้ามืดจะเป็นลมไปนั่นแหละมันก็คือหลักการ ของป้าประดิษฐ์นี่มันก็เหนื่อยเพราะว่ามันเป็นบ่อยเป็นแล้วเป็นอีกอยู่งี้
ทำอะไรไม่ได้ เหนื่อย จ้ะน่ะ
3 เดือนเป็น2 เดือนเป็นอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยมันจะเดือนหนึ่งสองครั้งสามครั้ง
โอ้โห
รู้
มันเป็นตั้งแต่เด็กเหรอคะ
เป็นอายุตอนอายุประมาณ49 50เนี่ย
อ๋อ
เอาละ เรื่องอาการป่วยของตัวเอง ป้าประดิษฐ์บอกว่าพอรับได้ แต่เรื่องหนี้ของพี่ชาย ป้าประดิษฐ์บอกว่ายอมไม่ได้ แล้วพี่ชายชื่อดาว น้องสาวชื่อประดิษฐ์ คือสลับกันอะ
แม่
จริงๆอะ
ใช่
จริงๆเนี่ย
ใช่
ลุงน่าจะชื่อลุงประดิษฐ์เพราะทำไม้ช่างไม้โต๊ะชื่อประดิษฐ์แล้วเนี่ยน่าจะชื่อดาว
เออ
สลับกันยังไงก็ไม่รู้
ก็เลยกลาย
<laughs> อันนี้เลยห้าวกว่าเลย
เป็นคนนั้นแข็งแรง
เนี่ยแข็งแรงเลยแล้วลุงดาวเนี่ย อ๋อดูเหมือนอ่อนแอจริงแล้วนี่เป็นโรคหัวใจด้วยนะ แต่ก็พี่น้องก็ต้องคอยช่วยกันเนาะป้าประดิษฐ์เนาะ
จ้ะ จ้ะถูกต้อง ต้องช่วยกัน
คือมีกันอยู่สองคนมันก็ต้องคอยช่วยคอยค้ำคอย จุนกันไปเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
อยากจะบอกอะไรกับ พี่ชายคนนี้ที่ เรารักมากที่สุดในชีวิต
ก็อยากจะบอกพี่ชายว่า อยากจะช่วยให้หลุดหนี้ ก้อนนี้พี่ชายก็จะได้อยู่สบายไม่ต้องเครียด
นี่ก้อนนี้เป็นนี้อะไรเล่าให้ฟังหน่อยเห็นบอกนี้สหกรณ์การเกษตรของพี่ชายกู้มาออกรถให้ลูกชายไปรับจ้างค้นไม้
จ้ะ
แล้วได้ค้นไม้เนี่ย
ถูกต้อง ก็ได้ค้นมั่งไม่ได้ค้นมั่งก็
ค้นไป ประมาณปีครึ่ง
แล้วหลังจากนั้นนะ
ก็เขาก็ค้นไป
เขาก็ยึดไป
ข้าวก็ค้นกลับ
พอ
บริษัท
เราค้นไม่ได้ค้นสุดท้ายเขามาค้นของเราไป
ครับครับ
สุดท้ายก็ยึดนั่นแหละ เพราะว่าไม่ได้จริงจัง
ครับครับไม่ได้ส่งครับ
ไม่ได้ส่ง แล้วลูกชายไปไหนอ่ะ
ลูกชายอยู่ดูแลแม่เขา แม่เขาแค้นหักข้าหัก รถชน
โอ้ยตาย แต่สุดท้ายก็เป็นหนี้อยู่
จ้ะ
เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ครับป้าประดิษฐ์ครับ
91,883
อ๋อ 91,883 นะครับผม วันนี้ก็อยากให้พี่ชายหมดก็เลยมาในรายการไมค์หมดหนี้จะมาร้องเพลงให้พี่ คุณลุงครับอยากจะบอกอะไรกับน้องสาวคนนี้ที่วันนี้เขาทำทุกอย่างเพื่อคุณลุงครับ
ก็ รักสิครับ รักมากๆเลยครับ
มีกันอยู่สองคนเนาะ
ครับ
เอาละ วันนี้มีกำลังใจก็คือพี่ชาย
จ้ะ
และพี่ชายก็คือกำลังใจของป้าประดิษฐ์ ป้าประดิษฐ์จะร้องเพลงอะไรครับ
ชายในฝัน
ผู้ชายในฝัน พร้อมไหม
พร้อม
ความหวังที่จะช่วยเหลือพี่ชายให้หลุดพ้นความทุกข์จากการเป็นหนี้จะเป็นจริงด้วยบทเพลงนี้หรือไม่ช่วงหน้ามาฟังเสียงร้องของเธอกันครับ